พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม สัปดาห์ที่ 2 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 13 ถึง 20 เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน เราจับมือขวาของท่านไว้ให้มั่นคง บอกท่านว่า อย่ากลัวเลยเราจะช่วยท่าน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ยาโคบที่เป็นเหมือนหนอนเอ๋ยอย่ากลัวเลย อิสราเอลซึ่งเป็นเหมือนดักแด้เอ๋ยเราจะช่วยท่าน เราผู้ไถ่กู้ท่าน คือพระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งอิสราเอล ดูสิ เราจะทำให้ท่านเป็นเหมือนเลื่อนนวดข้าวใหม่และมีฟันคม ท่านจะนวดและบดภูเขา จะทำให้เนินเขาเป็นเหมือนแกลบ ท่านจะฝัดภูเขาและเนินเขาเหล่านั้น และลมจะพัดไป ลมพายุจะทำให้กระจัดกระจาย แต่ท่านจะชื่นชมในองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะภูมิใจในพระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งอิสราเอล คนยากจนและผู้ขัดสนแสวงหาน้ำแต่ไม่มีน้ำลิ้นของเขาแห้งผากเพราะความกระหาย เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าจะตอบเขา เราพระเจ้าแห่งอิสราเอลจะไม่ทอดทิ้งเขา เราจะบันดาลให้มีแม่น้ำไหลบนภูเขาโล่งเตียน มีพุน้ำไหลในหุบเขา เราจะทำถิ่นทุรกันดารให้เป็นสระน้ำทำให้พื้นดินแห้งกลายเป็นพุน้ำเราจะปลูกต้นสนสีดาในถิ่นทุรกันดาร ปลูกต้นกระถินเทศ ต้นเสม็ดและมะกอกเทศ เราจะปลูกต้นสนไซเปรสไว้ในที่แห้งแล้ง ปลูกต้นยางและต้นสนไว้ด้วยกัน เพื่อทุกคนจะได้เห็นและรู้ จะได้พิจารณาและเข้าใจพร้อมกันว่า พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทำเช่นนี้ พระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งอิสราเอลทรงสร้างสิ่งนี้ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 11 ถึง 15 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่ประชาชนว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในหมู่ผู้ที่เกิดจากหญิง ไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์นผู้ทำพิธีล้าง ถึงกระนั้น ผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ก็ยังยิ่งใหญ่กว่ายอห์น ตั้งแต่สมัยของยอห์นผู้ทำพิธีล้างจนถึงวันนี้ อาณาจักรสวรรค์ต้องการความอดทนและความพยายาม ผู้ที่ใช้ความอดทนและความพยายามเท่านั้น จึงจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ ประกาศกทั้งหลายและธรรมบัญญัติต่างประกาศพระวาจาถึงสมัยของยอห์น ถ้าท่านทั้งหลายยอมเชื่อ ยอห์นนี่เองคือประกาศกเอลียาซึ่งจะต้องมา ใครมีหูก็จงฟังเถิด
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ มีคำพูดในภาษาไทยคำหนึ่งที่เรามักพูดกันอยู่บ่อยๆ แต่บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดถึงความหมายเท่าไรนัก คำนั้นก็คือคำว่าไถ่ถอนหรือไถ่คืน คนที่เคยไปโรงรับจำนำบ่อยๆก็จะรู้ดีว่าคำนี้มีความหมายว่าอะไร และลึกซึ้งแค่ไหน เมื่อเขาเอาของที่เขารักเช่น สร้อยทองหรือของมีค่าไปจำนำเพื่อได้เงินมาหมุน เมื่อเขาไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วก็จะนำเงินไปไถ่ สิ่งที่นำไปจำนำนั้นคืน ซึ่งในภาษาทางศาสนาเรามักพูดถึงคำว่าไถ่กู้ หรือช่วยให้รอดพ้น เมื่อเกี่ยวกับกิจการความรอดพ้นของพระเจ้าสำหรับมนุษยชาติ หนังสือของประกาศอิสยาห์ฉบับที่2ที่เรากำลังอ่านกันอยู่ในระยะนี้ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่อนข้างมาก ตัวบทชวนผู้อ่านย้อนกลับไปคิดถึงบริบททางสังคมของชาวอิสราเอลในยุคเก่า มีการพูดถึงบุคคลและการกระทำของผู้ไถ่คืน ซึ่งได้แก่บิดามารดาหรือญาติพี่น้อง ที่มีบทบาทในการไถ่ลูกหลาน ญาติพี่น้องที่มีความผูกพันทางสายเลือด หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตนเองทางกฎหมาย เมื่อญาติผู้นี้ตกเป็นทาสหรือนำทรัพย์สินของตนไปจำนองเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ และเมื่อหมดความจำเป็นแล้วบุคคลผู้มีอำนาจหน้าที่ก็จะไปไถ่คืน ความคิดนี้ได้ถูกนำมาใช้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งทรงไถ่ประชาชนชาวอิสราเอล ให้พ้นจากการเป็นทาสหรือการถูกกักขังในถิ่นเนรเทศ เพราะว่าประชาชนเหล่านี้เกี่ยวพันกับพระองค์ ในฐานะที่คุ้นเคยกับพระองค์หรือในฐานะเป็นญาติพี่น้องกับพระองค์ ความผูกพันนี้มีพื้นฐานอยู่ บนการสร้างหรือในเหตุการณ์ของการอพยพ ท่านประกาศกเตือนประชาชนให้ระลึกว่า พวกเขาก็สามารถพึ่งพาอาศัยองค์พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาได้ พระองค์สามารถและปรารถนาช่วยพวกเขาให้รอดพ้นจากศัตรู และปรารถนาจะทำให้จิตใจของพวกเขาเปี่ยมล้นด้วยความปิติยินดี ส่วนประชาชนก็ต้องตระหนักถึงความแห้งแล้งที่น่าสมเพชเวทนาของตน คิดถึงการแสวงหาแหล่งน้ำเพื่อดับกระหายแต่ไร้ประโยชน์ พระเจ้าทรงเป็นผู้ริเริ่มเข้ามาช่วยเหลือก่อน พระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์อพยพออกมาใหม่จากดินแดนในประเทศ ซึ่งภาพที่ปรากฏก็คือถิ่นทุรกันดารที่ปกคลุมด้วยต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่ม ซึ่งได้รับน้ำจากสวนเอเดนดังที่ตัวบทกล่าวว่า เราจะบันดาลให้มีแม่น้ำไหลบนภูเขาโล่งเตียน มีผู้น้ำไหลในหุบเขา เราจะทำถิ่นทุรกันดารให้เป็นสระน้ำ ทำให้พื้นดินแห้งกลายเป็นพุน้ำ ในอุทยานที่สวยงามนั้นประชากรอิสราเอลจะพบกับพระเจ้าของตนอีกครั้ง พวกเขาจะเห็นพระองค์รู้จักพระองค์ ไตร่ตรองและที่สุดก็จะเข้าใจกิจการของพระเป็นเจ้า ดังตัวบทที่กล่าวว่า เพื่อทุกคนจะได้เห็นและรู้ จะได้พิจารณาและเข้าใจพร้อมกัน ว่าพระหัตถ์ของพระยาเวห์ได้ทำเช่นนี้ พระผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งอิสราเอลทรงสร้างสิ่งนี้ ในการหวนกลับไปคิดถึงเรื่องการสร้างประกาศกอิสยาห์ต้องการเตือนผู้ฟังของท่านให้ตระหนักว่า ถ้ากิจการช่วยให้รอดพ้นของพระเป็นเจ้าเพื่อประชากรของพระองค์ อยู่ในบริบทของการสร้างที่ยิ่งใหญ่แล้ว ความรอดพ้นที่พระองค์ได้กระทำก็ไม่ได้ถูกสงวนไว้สำหรับประชาชนของพระองค์ที่ได้รับเลือกเท่านั้น แต่ความรอดพ้นนี้ยังเปิดออกสู่ทุกคนและทุกแห่งหน ส่วนในพระวรสารหลังจากที่มัทธิวพูดถึงยอห์นผู้ทำพิธีล้างที่ส่งศิษย์ของตนบางคนมาหาพระเยซูเจ้า และถามพระองค์ว่าพระองค์คือผู้ที่จะต้องมาหรือจะต้องรอคอยใครอีก พระเยซูเจ้าก็ได้ให้คำตอบกับบรรดาศิษย์เพื่อนำกลับไปหายอห์นที่กำลังถูกจองจำในคุก หลังจากที่บรรดาศิษย์ของยอห์นกลับไปแล้วพระเยซูเจ้าตรัสชมเชยยอห์นผู้ทำพิธีล้าง และให้เกียรติท่านเป็นอย่างมาก พระองค์ตรัสชมเชยท่านว่า ในหมู่ผู้ที่เกิดจากหญิงไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่ายอห์นผู้ทำพิธีล้าง ถึงกระนั้นก็ดีพระเยซูเจ้าตรัสเสริมว่าผู้ต่ำต้อยที่สุดในอาณาจักรสวรรค์ ก็ยังยิ่งใหญ่กว่ายอห์น พันธกิจของยอห์นไม่ใช่จบอยู่ในการประกาศถึงพระเมสสิยาเท่านั้น แต่ท่านยังประกาศถึงชะตาชีวิตของพระเมสสิยาผู้ระทมทุกข์ เป็นการล่วงหน้าด้วยชีวิตของท่านเองอีกด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับยอห์นผู้ทำพิธีล้างในเวลาต่อมาแสดงให้เห็นว่า ศัตรูของพระอาณาจักรทำการโจมตีอย่างรุนแรง และพระเยซูเจ้าตรัสว่า ตั้งแต่สมัยของยอห์นผู้ทำพิธีล้างจนถึงวันนี้ อาณาจักรสวรรค์ต้องการความอดทนและความพยายาม ผู้ที่ใช้ความอดทนและความพยายามเท่านั้นจึงจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ พระเยซูเจ้าทรงเชื้อเชิญผู้ฟังของพระองค์ให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงบทบาท และบุคลิกของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ภายใต้แสงสว่างของกฎบัญญัติและบรรดาประกาศก ซึ่งได้แก่แผนการของพระเป็นเจ้าที่ได้รับการยืนยันในพระคัมภีร์ การอ่านพระคัมภีร์อย่างตั้งใจและวินิจฉัยชีวิตและสถานการณ์ด้วยความเชื่อ จะทำให้ผู้อ่านเข้าใจว่ายอห์นผู้ทำพิธีล้างเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างช่วงเวลาของการรอคอยกับสถานการณ์ที่เป็นจริง ประชาชนชาวอิสราเอลกำลังรอคอยการกลับมาของประกาศกเอลียา ที่จะต้องมาก่อนการเสด็จมาของพระเมสสิยา และพระเยซูเจ้าก็ทรงยืนยันว่า ยอห์นนี่เองคือประกาศกเอลียาซึ่งจะต้องมา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน